โอ้ มึงคิดถูกหรือคิดผิดเนี่ยที่ดอกมาตามกับมึงเนี่ย เอาเป็น homeless ด้วยกันเนี่ย
คิดถูกแล้ว
ดีแต่มดเนี่ยเพื่อนมึงกินอะไรอ่ะ
อาหาร
ไม่เห็นมีเลย
มึงก็ต้องหาก่อนสิ
เฮ้ยเฮ้ยถุงผำเหรอไม่ใช่
สูตรปลารวมอ่ะ ลำตกปลาไง กูว่าเราเก็บไว้ใช้ได้นะ
จริง
เผื่อเราตกปลากินโอ้โหกำลังหอมเลย
อยู่ข้างน้ำด้วย
กูว่าปลากินปลายังกินดีกว่าเราอะตอนเนี้ยมึงก็ช่วยกันทำหากินบ้าง
ก็คุยขยะอยู่นี่ไง
อยู่สองคนเป็น partner กันนะมันต้องช่วยกัน
ก็คุยขยะอยู่นี่ไงแบ่งกันนะคนละครึ่ง กูได้ชิ้นใหญ่กว่าไอ้เหี้ย ไม่น่าใช่อยู่ดีกินดีมึงเนี่ยอยู่อย่างนี้นะ
ผจญภัยไง
ข้าวปลาก็ไม่มีกิน
เอาไอ้เหี้ยไปหาจะมีได้ไงเราสมัยยุคหินเขาอยู่กันยังไงรู้ไหม
ไปทุบหัวหมาทุบหัวแม่มอส
เออ
ไหนแม่มอสไหนหมา
มึงย้อนแค่ย้อนกลับไปยุคหินไงคนสมัยก่อนนะเขาลำบากกว่าเราเยอะ เออแล้วนี่พี่นาธานไปไหนวะกูเห็นแม่งขี่รถบ้าไปวันนั้นมาจอดด่ากูอยู่
แกมาด้วยเหรอ
มา จอดด่ากูไปชุดเลยทีหลังฝากบอกแกเรียนภาษาจีนให้ถูกด้วย
เฮ้ย ใครแม่งเอาบ้าจ่างมาทิ้งแล้ววะเนี่ย
บ้าจ่างเฮียอะไรพันเทป มึงบ้าปะเนี่ย
สูตรใหม่ไง
สูตรไหนเนี่ย ไหนมาดูดิ
แกะได้ไหมนะ ไม่ใช่ของกินว่ะ
ไอ้เฮีย บะจ่างผงใส่มาแต่แป้งลืมปรุง เฮ้ยรสชาติดี
กลิ่นก็หอมด้วย
แต่กูว่าดมไปดมมาเริ่มปวดหัวว่ะ
ไม่ ยาเสพติดของฉัน ใครมาทำอย่างนี้วะ ไม่ โอ้ย
อืม
มึงคิดดีแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้
คิดดีแล้วดิ คิดไม่ดีจะอยู่อย่างนี้เหรอ เนี่ยคนคิดดีทำดี
คนดีเหรอวะเนี่ย
ออกไปจนภัยไง Tomb Raider มึงเคยเล่นไหมเกม Tomb Raider
ต้นไม้ตรงไหนวะ อย่า อย่าหมด
นิดเดียว
อย่า เอ้ย ต้นไม้ยังแล้งตายน้ำเท่านี้
เออกินไปเถอะนะมันกินน้ำคลองไหมล่ะ
อ่า
มีน้ำให้กินก็ดีแล้วน้ำเย็นด้วยประเด็นน่ะ
ดีกันอย่างเป็นที่เป็นทางด้วย
ข้าวยังไม่มีจะแดกเสือกรักธรรมชาติเดี๋ยวมึง
แล้วเราไม่รักธรรมชาติและธรรมชาติจะไม่รักเรากลับ
เนี่ยมึงกับกูเนี่ยธรรมชาติไม่รักในสภาพอย่างเงี้ย ออกกำลังกายอย่างเงี้ยเนี่ยมีเครื่องเล่นให้มึงออกเนี่ย มึงอยากทำอะไรอีกวะ เล่นเสร็จก็ไปหาของกิน กินเสร็จก็นอน ลุกมาตอนเช้าก็สำรวจ หาพื้นที่ใหม่ๆเปิดแมปใหม่ เหมือนเกมอ่ะเพื่อนชีวิต มึงเล่นเกมชีวิตเก่งมั้ยล่ะ
เดี๋ยวกูตายแต่วันแรกไง
อ่ะ ไม่ตายหรอก คนเราอดข้าวได้หนึ่งอาทิตย์
กูอยู่สาม
ฮะ
ไอ้กดสามสามสามไง
สามสามสามมึงจำได้ไหมเมื่อก่อนคุยกัน สมัยเรียนว่าโตมาเราจะประสบความสำเร็จ
ไอ้ชุดหรู
กับรถหรูมึงดูสภาพแต่ตอนนี้
จิตวิญญาณความสบายกูมันตายไปแล้วไอ้เหี้ย
เออมาก็ต้องอดทนหน่อย แรกๆก็เงี้ยเดี๋ยวก็ชิน เออมึงกลับบ้านไหมล่ะ
มันกลับได้เหรอ
กลับได้
กลับวันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็มาหาใหม่
เออ เออแค่มาหากูดีแล้ว
ได้ใช่ปะ
ได้
เออคืนมึงเหงาไง
ก็ไม่เป็นไรก็มาเป็นเพื่อนกูก็ดีแล้ว
อ๋อคือถูกใจได้นี่มาหานี่
เออถูกใจเลยเหงา
เอาพี่อยู่โคราชเหรอเฮ้ยพี่พี่กลับมารับผมกลับบ้านได้ปะมามารับผมหน่อยดิผมออกมาหาไมเคิลเนี่ยผมเจอมาแล้วเนี่ยเออผมออกมาตามหาไมเคิลแล้วทีนี้ผมกลับบ้านไม่ได้เนี่ย
มึงอย่าไปหวังพึ่งเลยไอ้รุ่นพี่แบบเนี้ย รุ่นพี่เร็วๆเนี่ย ยังไง
บอกอุตส่าห์ให้ไปดูแล้วแล้วมึงก็ไปอยู่กับมันมึงเลือกไปเองแล้วก็ไม่มารับด้วย เขาบอกให้กูมาดูแลมึงนี่ทำไงดีล่ะทีนี้
เรียกรถดิ
เลือกได้เหรอ
แอปก็มี มึงเทคโนโลยีบ้าง
เออว่ะ
มาจากยุคหินหรือไงวะฮะโง่จริงเลยมึงเนี่ย
เดี๋ยวแบตมันเหลือน้อยแล้วกูต้อง save save อะ
เออก็เรียกมาเนี่ยก็พอดีไปชาร์จอยู่บ้านไปพรุ่งนี้มึงค่อยมาหากูใหม่ก็ได้ กูโอเค
เออเดี๋ยวกูกลับบ้านก่อนไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้กูมาใหม่
เออ
ฮัลโหลครับครับผมมารอตรงนี้แล้วครับตรงที่มีไอ้ตัวเขาๆเนี่ยครับ อืม
พี่อยู่ที่ไหนอะคะ ไหนอะคะ พี่อยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยครับผมยืนอยู่ตรงไอ้ไอ้ตัวตัวประหลาดเนี่ยครับ
เนี่ย หนูก็ยืนอยู่ตรง แต่ เออไม่เห็นใครเลยนะคะ เห็นแค่ homeless สองคนนะคะ
เอ้ยกูนี่แหละ
ทำไมเพื่อนกูเป็น homeless แล้วไง มองคนที่ภายนอกอะ
ตัดบัตรด้วยเนี่ย
เออ งั้นพี่ขึ้นรถเลยค่ะ
ก็โอเคโอเค ก็ได้ไหมเขา กู
แม่งเอ้ย
ตัดสินกูเลย
เจอกันเพื่อน
เจอกัน
บ๊ายบายเจอกัน
เดี๋ยวกูมาใหม่นะ โอ้ย ไอเด็กขี้อ่ะ ตัดบัตรแล้วเนี่ย ยังขับหนีกูอีก มึงจะเรียกคันใหม่ได้ไหมเนี่ย โอ้ จะตาพาแกล้งไอ้เหี้ย แบตหมดแล้วเพื่อน ที่เดิมปะ มีวาร์ปได้ พลังวิเศษ <laughs> บ้าไปแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แมมบ้านะคะ มาแชร์ประสบการณ์ค่ะ บอกเลยว่าวันนี้เป็นแบบว่า bad day ของแมมบ้ามากๆเลยนะคะ คือวันนี้แมมบ้ามาเป็นไรเดอร์ค่ะ คือมาหารายได้เสริมนะคะ แต่ว่าเจอคนมาแปลกๆมาเรียกรถแมมบ้าค่ะ
เอ้ยกูนี่แหละ
ทำไมเพื่อนกูเป็น homeless แล้วไง
โอ้ย เด็กเหี้ย ตัดบัตรแล้วเนี่ยพลังวิเศษ
คือแมมบ้าไม่อยากให้เขาขึ้นรถนะคะ
บ้าแล้ว
แต่ว่าแบบเขาก็เป็นลูกค้าแมมบ้าก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ
พลัง
คือตอนนี้แมมบ้าเสียขวัญมากๆเลย ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจกดหัวใจเยอะๆมาให้แมมบ้าด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
ไม่เห็นคนมีน้ำใจสักคนเลยขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ย
เขาก็ไปทำงานเขาไงเดี๋ยวเขาก็มีน้ำใจวันหลัง
เขาจะมาสนใจเราทำไม
เออ เวลาเวลาเรารีบเราสนใจอะไรไหมล่ะ คิดถึงใจเข้าใจเราบ้างไม่ใช่เอาแต่ได้นะแล้วตีนตบหน้าเลยแล้วตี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 กูตบแน่
ติดอยู่นู่น อย่าเอ๊ะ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 
นะ เล่นอะไรกันวะเนี่ย บ้าเอ้ยไม่มีน้ำใจในหมู่นักกีฬา เออไม่ดีไม่ดีเล่นงี้เล่นเล่นงี้ไม่น่าเล่นด้วยสักเท่าไหร่ เล่นอย่างนี้เล่นกับพ่อมึงเลยนะแต่
เนี่ย
เออ
เนี่ย
อะไร
โทรศัพท์มาจากไหนเนี่ย
เอาก็โทรศัพท์กูไง
เอ้า แล้วไหนบอกไม่มีโทรศัพท์
ตอนนั้นไม่มีตอนนี้มีแล้ว
กูจะขอให้เรียกรถไงกลับให้กูบอกไม่มีโทรศัพท์
กูก็พูดไปงั้นแหละกูกูต้องมีดิกูแต่กูต้องเอาแบบไปเล่นเกมไง
ไม่โทรเรียกรถให้กูกลับบ้านนะ
เอาเหี้ยโทรแล้วมีแบบเล่นเกมมาได้ไงอ่ะปัญหาที่ชาร์จไม่ได้แถวเนี้ยพลังงานมีคุณค่ามึงรักษาพลังงานด้วยสิ
มันก็เปิดโหมดประหยัดแบตสิวะกูกลับบ้านไม่ได้ของกูแบตหมด
กลับทำไมเราแล้วมึงออกมาทำไมมึงไม่ชาร์จแบตมาด้วยวะ
ก็ชาร์จมาแล้วแต่กลางวันกูก็เล่นมันก็หมดแค่นั้นนะ
เอ๊ะติดโทรศัพท์โลกติดโทรศัพท์มึงไงโอ้ย
โอ้ยเหี้ยอะไรเราเรียกรถให้กู
กูขอเล่นตาเดียวเนี่ยเดี๋ยวจบตานี้เดี๋ยวกูเรียกรถให้โอเค
กูไม่สะดุ้งตื่นมากูไม่รู้มีโทรศัพท์แอบไว้
อ้าว เฮ้ยแบตหมด
เอา
แบตหมดแล้ว
โอ้โห กูจะกลับยังไง
เออก็อยู่นี่แหละเดี๋ยวก็ชินวันแรกพี่ก็อย่างเงี้ยเออ นอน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 
นอนอยู่อย่างเงี้ยตีนแม่งก็แข็งนี่ตรงนี้มีแต่เสา น้ำก็น้ำเหม็นๆนี่เหี้ยมึงนอนไปได้ยังไงวะ
มึงบ่นอย่างเงี้ยแล้วตีตบหน้าเลย
เหี้ย
เอากูตีตบหน้ามึงไง
มึงตบหน้ากูดิ
เอาตีตบหน้ามึงเลยดีไหมเดี๋ยวก็ตีตบเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเก็บตบตีนกู
เหี้ยเกือบเกือบเกือบ
เนี่ยมึงฟังไว้บางคนเขานอนลำบากกว่ามึงเยอะนี่มึงหัดรู้คุณค่าของการนอนบ้าง ได้ใช้ชีวิตดีๆแล้ว เสือกใช้ไม่คุ้ม ควาย
นี่หาย
มึงไม่ได้กูตีนตบนะ
นอนนอนก็ได้ไอ้เหี้ย มึงได้นอนนะกูนั่งหลับนะ
เออ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เออ ส่องดูไงว่ามึงหลับหรือยัง
แบตก็ยังไม่หมดนี่
อะไร หมดแล้วดิหมดจริงๆแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้แบบก้อนสุดท้าย
เอามาเปิดไฟสองหน้ากูเนี่ยนะ
เออ
ตกปลาอะไรของมึงเนี่ย
ฮะ
ตกปลาอะไรของมึง
ตกปลาไง มึงไม่เคยเห็นเหรอในสารคดีอ่ะ จะแดกไหมข้าวอ่ะฮะ
ก็ก็แดกอะไรแต่เชือกมันใหญ่จะกระเชือกผูกควายเนี่ย หมูเบ็ดก็ไม่มีเหยื่อสักอันยังไม่มีมาตกปลาเลย กูไม่รู้วิธีตกหรอกแต่แบบนี้กูไม่ถูก
มันผิดตรงไหนมึงเคยตกอ่ะ
ก็ไม่เคยอ่ะ
มันเห็นอะไรมันก็แดกหมดละปลาน่ะมึงอย่ามารู้เยอะมึงใจเย็นดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยปลา
อืม ก้อนหินกูขว้าง
เอา ไอสัตว์พวกโอ้โห
ไม้ก็ยืมกูเดี๋ยวมีอยู่อันเดียวน่ะ
เอ้ยไม้มึงตายห่าละไม้นี่เกิดจากธรรมชาติ
แต่กูเจอไงมันก็ของกู
เออมึงจะแดกไหมปลาเนี่ยกูตกปลาอยู่เนี่ยมึงจะเสียงดังนี่ปลาหายหมดแล้วนี่ฮะ
ปลามีหูเหรอ
ปลามีหูงั้นมันจะคุยกันยังไงปลาไม่มีหูมึงจบจากไหนมาวะน่ะมึงเห็นปลาดิ้นไหม เดี๋ยวมันก็แดกเบ็ดกู
หอยเชอรี่ล่วงกำแพงไงที่ปลาที่ไหนล่ะ
แม่งเอ้ย
อยากกินไข่เจียวอ่ะ
มันมีให้มึงกินไม่มีแต่ปลาเนี่ยฮะมึงเห็นสมัยก่อนไหมฮะคนป่าเขาอยู่กันยังไงยุคหินน่ะยุคหินน่ะเขาหากินกันอย่างนี้แหละมึงหัดพึ่งพาตัวเองมั่งพึ่งพาแต่เทคโนโลยีมึงอะแม่งปลาแม่งมาตายหาไหนหมดวะไอ้เหี้ย
มึงมึงตกให้เร็วกว่านี้ได้ไหมวะ
เออกูตกอยู่
ตกเร็วขึ้นน่ะ
มึงลงไปดำเอาดี
ดำน้ำแข่งกับปลามึงบ้าเหรอ
ดำน้ำลงไปหาปลาแต่มึงรีบไม่ใช่เหรอ
ปลาดำน้ำเก่งกว่ากูอ่ะ
กลัวเขาจะได้ปลาแต่ละตัวน่ะ
เขาแหหวาน
ตลาดน่ะเวลามึงซื้อมึงก็ไปต่อราคาเขาเข้ามึงดูดิเนี่ยเวลาเรามาตกเองเนี่ยมันได้ไหม
ว่าปลามันกลัวมึงวะ
มันจะกลัวอะไรมันไม่รู้หรอกเราตก มึงก็หิวมันเราเนี่ยปลาน่ะสัญชาตญาณสัตว์เนี่ยสัตว์ส่วนมึงอ่ะสัตว์เดรัจฉานปลายังประเสริฐกว่ามึงอ่ะเอาแต่นั่งบ่นอยู่ได้ไม่ช่วยกันตก
กูหิวไม่เคย
แป๊บนึงกูตกปลาอยู่หิวก็แดกหญ้าดิ
มีต้นมะยราบมีอะไรข้าวปีข้าวปังข้าวปลาปนน่ะ
มึงหิวเนี่ยมึงมึงขึ้นไปเนี่ยมึงไปกินหญ้ารอไปมึงเป็นควายไหมเหรอ
โอ้ย มาแล้วน้อง พี่หิวพี่
กูปะวะ
มึงอะพี่เออพี่เออผมยืมยืมโทรศัพท์ได้ไหมครับพี่
ไม่มี
คือพวกผมไม่ใช่คนไม่ดีนะพี่คือผมแบบแค่หนีออกจากบ้านมาแล้วก็แบบ
เออผมมาผจญภัยกันเฉยๆ
คือตอนนี้แบบทำอะไรไม่ได้เลยแบบว่าติดต่อใครไม่ได้ผมต้องการความช่วยเหลืออะไรเงี้ยคือพี่ผมยืมโทรศัพท์โทรหาใครสักคนมาช่วยผมได้ไหมครับคือไม่ได้มีเจตนาเลยไม่ใช่คนหลอกลวงไม่ใช่คนปิ้นป้อน
กูไม่มี
เออไม่มีได้ไงวะ
ก็กูไม่เล่นโซเชียล
มึงไม่เล่นละแลกแอคเขาใครวะแบงค์ชลบุรีอ่ะ
นี่ปากกาโฮหูปากไปดิ
ไม่เหมือนมึงหรอกไอ้เหี้ยปิ้นป้อน
โอ้ทำไมใส่แว่นแอคว่างั้น
เอากูถอดก็ได้ทำไมอ่ะ
ผมใส่ดีกว่า
ใส่เถอะ
อ้าวเหี้ย
เออ ถอดแล้วแสบตาเฮียนึกว่าเห็นตัวอะไรสักอย่างนึกว่าเห็นเอเลี่ยน
อีเหี้ยมาขอยืมกูแท้ๆอีเหี้ยด่ากู
กูอยากให้กูรู้นะว่ามึงมึงทำอะไรอยู่ใน TikTok อ่ะอ่ะมึงไลฟ์สดเหรอ
เอ้ย
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงอ่ะ
แล้วยังไงเนี่ยใส่แว่นทำไมแอค มึงเท่ตีเหรอ
กูถอดก็ได้
โอ้ยใจดีกว่า
ไอ้หมาสองตัวนี้ มึงมาด่ากูทำไมวะ คนเหี้ยแต่งตัวงี้
วันนี้สมัยนี้เขาแต่งตัวอินดี้กันทั้งนั้นแหละ
คนมี taste ไงมึงแต่งตัวดีตายห่าแหละ
เอาไอ้เหี้ยกูเทสดี
เอาวินคนอื่นแต่งแล้วหล่อๆมึงก็แต่งแล้วเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะเออน่าจะขยูงูยักษ์ไอ้เหี้ยมึงอะโบอางูยักษ์ภาคใหม่มึงอะเล่นโดยมึงเองอ่ะ เออ stand-in ไม่ต้องอ่ะมึงนี่เป็นงูเลยใส่ชุดงูน่ะคืออ่ะมึงคอสมึงคอสเพย์ปะเนี่ยมึงวินจริงปะเนี่ย
ไอ้กูถอดแว่นมาล่ะนี่เหี้ย
เออ
ตาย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 
เออใส่ใส่ดีกว่า ปลาบูร้องไห้แล้วปลาบูเห็นหน้ามึงอะปลาบูกลัวไอ้หน้าปลาดุกด่ามันสิเพื่อน
เฮ้ยไปบอกข้างดำเฮียข้างมึงขาวข้างมึงก็ดำอยู่ดี
เออ
อุ้ยเหี้ยเนี่ยด่าแรงไอ้สัตว์
มึงอะทำลายระบบนิเวศมึงอะ
อืมแม่งเอ้ย
อ่าอ่าอ่าใช้อาวุธใช้อาวุธเออใช้อาวุธ
ใช้อาวุธใช้อาวุธเนี่ยมีสองคนนะมีสองถุงนะ
เออเดี๋ยวกูฟาดสุกยาอาวุธ
มึงคิดว่ากูกลัวไงเหี้ยมาสองคนน่ะ
เออแถวนี้ไม่มีใครอยู่นี่กูกระทืบมึงลงน้ำเนี่ยมึงโดนกูแล้ว
นี่สัตว์ประหลาดมึงหุบปากดิ
ถ้าตัดหูออกในหน้ามึงเหมือนปลาไหลพูดตรงๆอ่ะมึงลองเนี่ยมึงลองลองเล็งมาปิดปิดหูเนี่ยปิดหูเอ้ยนึกว่าปลาไหลเดินได้แค่ปลาไหลมีขาแล้วเนี่ยปลาไหลพัฒนาการมึงอยู่เขตไหนเนี่ยปกติเนี่ยชีวิตจริงอ่ะ
ไอ้เนี่ยบินบุรี
มินบุรีใช่ไหมโอ้มึงปลาไหลมินบุรีเลยเนี่ยมินบุรีมีปลาไหลวะ
มีบุรีมี
เออปลาไหลอะไรเอ่ย
เออสำนักงานเขตก็มีปลาเฮีย
เออปลาไหล
รู้ไม่เป็นปลาทองทองอ่ะตั้งอยู่อ่ะ
ทำไมมึงทาตัวดำงี้วะ
กูน่ะหน้าดำใจกูขาวใจกูสะอาดมึงอะหน้าขาวใจมึงดำ
ยี่มึงรู้ได้ไงสัตว์ดูล่ะเฮีย
เออเออดูนมหน่อยสิหน่อยเอ้
นี่ นี่ไอ้เฮียทำไมอ่ะเนี่ย
เฮ้
ไอ้
ยดู
ย
เฮีย
นมดูนม
ทำไมอ่ะไอ้เฮีย
เออไอ้แบงค์ชลบุรีโชว์นมมึง
เออ
พิตฐาน
เอฟ
เฮียนมใหญ่ตายอะไรเฮียแข่งกับกูปะล่ะ
เออ เอา นมกูใหญ่กว่าพ่อมึง
ไอ้เฮียได้เล่นพ่อเล่นพ่อไอ้เฮียมึงปากลิ
เอามึงทำไม มึงเอาหุบปาก
ไอ้เฮีย
เออไม่พอใจมึงก็ลงไปอยู่ในน้ำเลย
มึงทำอะไรแถวนี้วะ
ฮะ
กูถามหน่อย
ผจญภัย
กูบอก เออไปจนภัยไง
เฮียกูเข้าไม่ถึงเทสมึงหรอก
เออดีแล้วมึงอ่ะสมองมึงความจุไม่พอหรอกที่จะเข้าใจ taste พวกกูอ่ะ
มึงเข้าถึงนะมึงบ้าแน่
ไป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 ที่กูรอลูกค้ากู
เออรอต่อไปเลยเฮียควาย
มันมีลูกค้าให้มึงหรอกมีแต่ผีแถวเนี้ย
มีแต่วิญญาณมาขึ้นกับมึงอ่ะเพราะมึงหน้าเหมือนผี
เออหลอกหลอนนะ
เออ
บอกแถวนี้คนเยอะเว้ย
เออวิญวิญญาณรับส่งวิญญาณนะมึงอะ
เออรับส่งวิญญาณอ่ะมึงหน้าตามึงหน้าตามึงเหมือนคนไม่มีวิญญาณ
เหี้ยดึงดูดผีอะมึงอะ
ดึงดูดผีหน้าตามึงอ่ะดึง
ออกมาหลอกมาหลอน
ดึงดูดแต่สิ่งอัปมงคลเออมึงจะร้องไห้ทำไมเออร้องไห้ทำไมเล่า
รถเปื้อนแน่
เฮีย
ฮะใครตายเหรอ
เฮียไอ้หนวดหูข้างน้องเบนตัวนาขาสั้นตุ่นใหญ่สองดำขาบ้านยาบานยังลีกไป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 กันตีนกูไปเฮีย
เออร้องไห้ทำไมฮะมีปมเด็กมีปมมึงเนี่ย
ผมเฮียอะไรไอ้สัตว์ เฮียกูมารอลูกค้ากูไอ้สัตว์ด่ากูยังหมาเลยไอ้สัตว์
มามาขับวงขับวินเนี่ยบอกแล้วเสียหายวงการวินเนี่ยมีคนอย่างมึงอยู่เนี่ยนะ
วินปลอมมะเนี่ย
ไอ้โคจกรเนี่ยกูเป็นเพื่อนเก่ามึงมึงจำไม่ได้อะเราทำทีสิทธิ์ด้วยกันเนี่ยกลุ่มมึงอะไรหนังชาละวันอะไรอะ
แต่ละวันทีดีถ่ายทำมิติไอ้เฮีย
มึงรู้ได้ไงวะ
โอ้ยทำบทลูกหมู
เออ
แต่นี่เขาไม่ให้ผ่าน
เออเพื่อนกู
หนังมึงก็เหมือนกันเลยเฮีย
เออเพื่อนกูเพื่อนกูลอกด้วยเออ
original สัตว์
original เออเพื่อนกู original เว้ย
เออ
เพื่อนกูไม่ได้ลอกหนังใคร
วิน
ไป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 มึงอะ
ใครไม่มีน้ำใจเฮียกูไปก็ได้วะ
แม่งเอ้ย เออไมเคิลเดี๋ยวเราเราด้วยเราด้วยเราด้วย
แม่ง แถวนี้แม่งมีคนแบบนี้ด้วยเหรอวะ
หน้าอย่างกับปลาหลดมึงอะ
เอาเหี้ยไปดิ
อืม
เฮ้ย ที่นี่เสียอารมณ์วะ เฮ้ยเอาเอาเหี้ยอะไรอ่ะเหี้ยกูก็สวนเป็นนะเว้ยกูก็สวนเป็นนะเว้ย
เอาถุงมาด้วยอย่าขโมย
เหี้ย เหี้ยไป ฮัลโหลน้องเชอรี่ว่าไงคะรอแป๊บนึงนะพี่กำลังแบบ ประชุมผู้บริหารอยู่จ้ะ ใช่คิดถึงพี่เหรอรอแป๊บนึงนะ โอเค เดี๋ยวกลับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบกลับไปนะโอเคไหมรักนะจุ๊บจุ๊บ โอเคบ๊ายบาย โอเคจ้ะ
ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วเอ้ยกูเห็นนะนั่นนั่นย่าโอ้โหกูเห็นชัดเจนมีโทรศัพท์มึงคุยกับใครธุรกิจธุรกิจเหี้ยอะไรของมึงโอ้โหถ้ามาเป็นบอกประชุมประชุมไอสัตว์บอกบริหารบอกบริหงนะมึงไงเหี้ย
บริโขงไงไอ้แบงค์
บริหงบริหักไอ้เหี้ยเอ้ยกูอยากคว้างแม่งเลยไอ้สัตว์เอ้
ไอ้แบงค์ชลบุรีมึงหลอกน้องเชอรี่ทำไมวะ
อีนี่ด่ากู
ยโอ้
ไปขับเบนซ์ขับรถหรู
แรงนะ
หลอกลวงคน
เอ อแต่งตัวหรู
เอ้ยมีโอ้ย
กินหรูหรูฮะอย่ามึงกินหญ้าก็หรูแล้วมึงอ่ะฮะ
เขาทำธุรกิจจริงๆอ่ะทำไมอ่ะกูทำธุรกิจขนส่งไอ้เหี้ย
ย่ายหนูไป กินเหี้ยอะไรขนส่งขนส่งกบไปดิยิบหาย
มึงไปบอกน้องเชอรี่นะ
บอกแน่อะไรสัตว์
เออกูบอกแน่ว่าไอ้แบงค์ชลบุรีหลอกหนูหนูโดนไอ้แบงค์ชลบุรีหลอกแล้ว
กูด่าแรงหมดอะ
ไอ้ปลาปักเป้าไอ้เหี้ย
เป้าเป้าเหี้ยพองใส่แม่งเลยชิบหาย
เดี๋ยวกูไปพิมพ์ด่ามึงในไลฟ์สดด้วยมึงอย่าให้กูเห็นมึงไลฟ์สดนะ
รู้ไหมทำไมกูถึงเต้น ร้อนไอ้เหี้ย
เพื่อนกูร้อนตีนเป็นไงเพื่อนเพื่อนกูกินหมาด้วยเอ
กินหมาร้อนตีน
อมึงเคยกินหมาไหมล่ะมึงไม่เคยกินหมามึงอย่ามาพูดมากเว้ย
เอ้ยเหี้ย
เออเพื่อนกูกินหมาหมาหมาอยู่ในปากเพื่อนกู
เราถุงขยะไปด้วย
เออ แล้วกูติดเชื้อเพื่อนกูปากกูเลยหมานี
อืมอืมไอ้เหี้ย
่ ปากหมาก็ดีแต่หน้าตาเหมือนผีเปรตเหรอวะ
เออเสร็จปลดปลดปลไหลปลไหลปลตุบปลตุบปลตุบ
อ่ะอ่ะมันปิดหูปิดหูไม่โอ้โหไม่ไกลไกลเป็นตัวเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหเอาปลาไหลทะเล
ว้ายสลาเบนเดอร์ไอ้เหี้ยสลาเบนเดอร์อ้ายสลาเบนเดอร์โง่เหี้ย
ฮะปลาไหลอันดามันโอ้โหตายห่าแล้วชิบหาย เกิดมาหน้าตาเหมือนปลาไหลอันดามันโอ้โหเป็นกูเลยกูฆ่าตัว
อะไรเหี้ย
มึงร้องทำเหี้ยอะไรฮะมึงเดี๋ยวกินน้ำคลองโชว์มึงเนี่ยฮะมึงเคยคนกินน้ำคลองไหมนะน้ำแถวข้างถนนเนี่ยเดี๋ยวกูกินโชว์เลยนะ
อันนี้มึงกินอะไรที่มือกินดิ
เมื่อกี้ไปขี้อะไรมาสั่งกูไอ้ทัศน์โอ้ยวิทวิทมาสั่งกูโทรศัพท์จะไม่ให้ยืมไอ้ขี้หลอกชาวบ้านเขาไปทั่วนี่ไม่หลอกกูกินน้ำคลองไม่โง่เว้ย
เออ เออมึงวินวินวินคอสเพย์หรือเปล่าเนี่ย
วินปอบสายตำรวจมึงอะ
เดี๋ยวกูฟ้องวิน วินเขามีแต่คนดีๆมีแต่มึงอ่ะวินเลว เออส่วนกูเนี่ยวินเลทร้อยเปอร์เซ็นต์